แม่เหมียวสวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆวันหยุดจ้า มื้อนี้แม่เหมียวหยุดเด้อจ้า พาเพื่อนๆออกมาสูดบรรยากาศข้างนอกค่ะ ออกมาเอาบรรยากาศเย็นๆข้างนอกเลยจ้า เบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งค่ะว่า ท่งนาที่เคยเกี่ยวข้าว ท่งนาที่เคยปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้างหลังตอนนี้เป็นหน้าหิมะไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้วันหยุดค่ะ ปั่นผ้าไว้อยู่ กำลังปั่นผ้าไว้ แม่เหมียวก็เลยพาเพื่อนๆออกมาชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ ออกมาสูดบรรยากาศเย็นๆค่ะ เบิ่งแม่เหมียวกลับกล้องให้เบิ่งนะคะว่าข้างหลังเป็นจั่งใด เบิ่งบรรยากาศไปนำกันค่ะ จักหน่อยค่อยแล่นเข้าบ้านนำกันเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้ล่ะ ทรงสิมืด เดี๋ยวแม่เหมียวเปิดเสียง เปิดแสงให้จักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งบ้านผักแม่เหมียวนะ หิมะท่วมอยู่จ้า หิมะท่วมอยู่ เบิ่งแหน่ ว่าจะขนกระถางต้นหอมออกมาไว้มื้อนั้นเข้าบ่ได้จ้ะ เข้าบ่ได้เลย แม่เหมียวก็เลยขนไว้ข้างบ้านจ้ะ นี่ค่ะ สวนผักข้างบ้านแม่เหมียวกะท่วมคือกันค่ะ หิมะกะท่วมคือกัน นี่ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้าน มื้อนี้คันว่าขยันว่าจะออกมาโกยหน้าบ้านนี่ล่ะ ว่าจะออกมาโกยหน้าบ้านสิขยันบ่ ถ้าบ่ขยันก็สิอยู่แต่ข้างในคือเก่าล่ะค่ะ มันหนาวเนาะ มันหนาวจ้า เบิ่งแน่ เอาเบิ่งแม่เหมียวพาย่างเบิ่งค่ะ เนาะ พาย่างเบิ่ง <laughs> ต้นสนอันนี้แม่เหมียวก็สิ มันเก่งๆเนาะค่ะ ต้นสนเนาะ เพิ่นทนแดด ทนฝน ทนหนาว ทนหิมะเนาะ นี่ค่ะ ไอ้หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้นนี่ เป็นพันธุ์ที่พุ่มงามๆอยู่จ้ะ เป็นพันธุ์ที่พุ่มงามๆคือตัวนี้อยู่ อีกอันต่อๆไปมันสิเป็นพันธุ์กลุ่มกลางๆ แม่ย่าลาวมักต้นพันธุ์นี้ ลาวก็เลยบอกให้ซื้อพันธุ์นี้ เรียนผิดเรียนถูกไป แรกๆ ซื้อบ่เป็น อิหยังก็ถามแต่ย่า อิหยังก็ถามแต่ย่า เบิ่งแม่เหมียวพาขึ้นมาเบิ่ง เบิ่งหม่องสระว่ายน้ำแม่เหมียวค่ะ ตอนนั้นคือพามาเบิ่งนี่ บ่ทันหลาย ตรงนี้นี่สิหลายทุกปีแบบนี้นะคะ จะท่วมเลยเด้อจ้ะ ท่วมเรื่อง เบิ่งแม่เหมียวพาย่างเบิ่ง พาย่าง โอ้โห เพิ่นแข็งแล้ว เพิ่นเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวแม่เหมียวให้เบิ่งทางแม่เหมียวย่างมาจ้ะ เบิ่งแน่นี่ นี่ค่ะ เพิ่นจะเป็นแบบนี้ทุกปี แฟนก็เลยเอาไม้มาครอบไว้ พอฮอดหน้าฮ้อนลาวก็เอารถมายกขึ้นเลยค่ะ รถไถยกขึ้น มันง่ายดีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาจ้า มื้อนี้แม่เหมียวพาเพื่อนๆมาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเนาะ แต่ก่อนนี่แม่เหมียวมายืนตรงนี้ละ ที่พาเพื่อนๆเบิ่งรถเกี่ยวข้าวแม่จ้ะ นี่ละขึ้นหลังรถอันนี้ละ เบิ่ง พาเพื่อนๆเบิ่งรถเกี่ยวข้าว มื้อนี้แม่เหมียวพาเพื่อนๆมาเบิ่งหิมะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา เบิ่งอันละอายเพิ่นเนาะ อายเพิ่นแบบขึ้นคือจั่งอยู่โรงน้ำแข็งน่ะแม่จ้า แต่กี้แม่เหมียวเคยไปซื้อน้ำแข็งอยู่ในโรงน้ำแข็งเนาะ อันเห็นมันเป็นอายเนาะ หนาวขึ้น <laughs> ไปค่ะ เฮาลงข้างล่างกันเนาะค่ะเนาะ ลงข้างล่างกัน นี่ล่ะค่ะ แม่เหมียวมาทักทายเพื่อนๆคลิปแรกด้วยนี่นะคะ ด้วยนี่ล่ะ ด้วยคลิปยาวนะคะ พาชมบรรยากาศหน้าบ้าน หยุด 2 วันจ้า มื้อนี้กับมื้ออื่น แม่เหมียวก็เลยซักผ้าปั่นผ้าไว้อยู่ค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆออกมาชมหน้าบ้าน เนี่ยเบิ่งแหน่ค่ะ หลังบ้านกะยังบ่ทันหลายเด้อจ้า ปกตินี่สิเยอะกว่านี้ สิหลายกว่านี้ ถึงถ้ามันหลายคักๆ แฟนก็ต้องขึ้นไปกวาดค่ะ เดี๋ยวหลังคาจะเอนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหลังคาจะแบบเอนๆลง แล้วก็หม่องรางน้ำฝนนี่มันก็จะค่อยหลุดลง เพราะว่าหยัง ถ้าอากาศหนาวกว่านี้เพิ่นจะเป็นน้ำแข็ง แล้วมันจะมีความหนักขึ้นอีกนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แม่เหมียวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สิแล่นเข้าบ้านแล้วค่ะ หนาว หนาวจ้า ตอนนี้พาเพื่อนๆมาอยู่กลางน้ำแข็งกลางหิมะแบบนี้หนาวจ้า แต่ก็อยากให้ชมบรรยากาศความงามเนาะ ในความเหน็บหนาวยังมีความสวยงามให้ชื่นชม คลิปนี้แม่เหมียวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ